สวัสดีครับ สวัสดียามเช้านะครับ วันนี้เรามาสอนท่าแบบว่าทำให้มันผอมเร็วนะครับ ง่ายง่ายนะครับแป๊บนึงนะครับ เดี๋ยวตั้งกล้องแป๊บนะครับ ท่าให้ผอมเร็วมี มีหลายท่ามากครับ ก็ เพื่อนเอาดัมเบลวางไว้ที่ตรงนี้นะครับแล้วขึ้นลงขึ้นลงนะหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบสิบเอ็ดสิบสองสิบสามสิบสี่สิบห้าสิบหกสิบหกนะครับ ขึ้นลงนี้วางไว้ตรงนี้นะครับ สิบหกนะครับ สิบเจ็ด สิบแปดสิบเก้า สิบเก้านะครับ ยี่สิบยี่สิบเอ็ดยี่สิบสอง ยี่สิบสองแล้วนะครับ ทำให้หน้าท้องยุบแล้วก็ยี่สิบสามยี่สิบสี่ ยี่สิบห้ายี่สิบหกยี่สิบเจ็ด ยี่สิบเจ็ดนะครับยี่สิบแปด ยี่สิบเก้า สามสิบ สามสิบแล้วนะครับทำให้หน้าท้องยุบเร็วนะครับ บ๊ายบายนะครับ